เปิดศึกยิ่งใหญ่ ทีมชาติไทยเจอบททดสอบสุดโหดจากกบฏอิรักในนัดชิงคิงคัพ ใครจะคว้าถ้วยทองคำไปครอง การแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด กำลังจะถึงจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุด เมื่อทัพช้างศึกไทย ต้องเผชิญหน้ากับสิงโตอิรักในเกมชิงชนะเลิศที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี กลีบบัว แต่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มมีความขัดแย้งหลายคนตั้งคำถามว่า ทีมชาติไทยจะสามารถรับมือกับแรงกดดันจากคู่ต่อสู้ที่เพิ่งมาแพ้ทีมเล็กๆอย่างฮ่องกงอย่างหวุดหวิดได้หรือไม่ รับชมการถ่ายทอดสดเกมสำคัญแห่งปี สำหรับแฟนบอลที่ไม่อยากพลาดชม ศึกแห่งเกียรติยศ ครั้งนี้สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ Thairath TV ช่อง สามสิบสอง และช่อง YouTube BG Sport ที่จะนำเรื่องราวความตื่นเต้นมาส่งตรงถึงบ้านของทุกคน วิเคราะห์สถานการณ์ก่อนเกม ความพิเศษที่หลายคนมองข้าม ทีมชาติไทยภายใต้การดูแลของนายเซอร์มาซาทาดะ อิชิอินักเตะทุกคนอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครติดปัญหาอาการบาดเจ็บ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลชาวไทยโค้ชใหญ่วางแผนหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่ง จากเกมที่เอาชนะฟิจิไปเมื่อเร็วๆนี้ ในส่วนของการจัดทีมคาดว่าปฏิวัติคำไหม จะยืนเป็นผู้รักษาประตูหลัก ขณะที่แนวป้องกัน ใช้คู่หูเก่าสุพรรณทองสงจับคู่กับทรงวุฒิไคร่ครวญที่มีประสบการณ์การเล่นระดับสูงกองกลาง จะมีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อเกมร่วมกับพีรดลฉ่ำรัศมีดาวเด่นของทีมส่วนแนวหน้าจะมีชนาธิปสงกระสินผู้เล่นดาวทองของไทยเป็นหัวหอกสำคัญโดยมีเจริญศักดิ์วงกรและสุภโชคสารชาติ ช่วยสนับสนุน จากริมเส้นและสุภชัยใจเด็ด เป็นทางเลือกในการยิงประตู แต่นี่คือส่วนที่หลายคนพลาดอิรักไม่ใช่ทีมที่ง่ายอย่างที่หลายคนคิด ทีมอิรักของเกรแฮมอาร์โนลด์แม้จะเพิ่งชนะฮ่องกงด้วยสกอร์เฉียดฉิว สองถึงหนึ่ง แต่สภาพนักเล่นทุกคนอยู่ในสภาพพร้อมสู้ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บใดๆในแนวป้องกันซาอิดทาซีน จะเป็นแกนหลักของทีมขณะที่เรบินซูลากาและฟรานปูโตรสมีโอกาสสูงที่จะได้เป็นตัวจริงตั้งแต่นัดแรก กองกลางอิรักจะใช้ความชำนาญของโอซามาราชิด ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงผนึกกำลังกับดาวรุ่งจากสโมสรยุโรปมอนทาเดอร์มอเดเยดะและมาโกฟาจีส่วนแนวหน้าจะมีไอเมนฮุดเซนเป็นหอกทะลวงหาประตูหลัก โปรแกรมการแข่งขันวันสำคัญมากกว่าแค่เกมเดียว ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬากลาง จังหวัดกาญจนบุรี กลีบบัว จะมีการแข่งขันทั้งหมด สอง คู่ เวลา สิบหกนาฬิกาฮ่องกงพบฟิจิ แข่งขันอันดับ สามถึงสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาไทย พบอิรัก นัดชิงชนะเลิศ อัปเดตผลการแข่งขันล่าสุดที่น่าสนใจ จากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่ผ่านมาได้ผลลัพธ์ที่น่าติดตาม เลบานอนเสมอไทย สองถึงสอง ผลลัพธ์ที่แสดงให้เห็นว่าทีมไทยยังมีจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุง ติมอร์เลสเตแพ้ออสเตรเลีย ศูนย์ถึงหก ลาวแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ถึงเจ็ด บังกลาเทศแพ้เยเมน ศูนย์ถึงหนึ่ง โอมานแพ้อิรัก ศูนย์ถึงหนึ่ง การชนะนี้แสดงให้เห็นถึงฟอร์มของอิรักที่ดีขึ้น มองโกเลียแพ้มาเลเซีย ศูนย์ถึงเจ็ด เมียนมาแพ้ญี่ปุ่น หนึ่งถึงสอง คำถามสำคัญที่ทุกคนต้องตอบ การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการคว้าถ้วยรางวัลแต่เป็นการพิสูจน์ความสามารถของทัพช้างศึก ในการเผชิญหน้ากับทีมระดับเอเชียตะวันตกที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่คำถามใหญ่ที่เราต้องถามตัวเองคือทีมชาติไทย พร้อมหรือยังที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆและสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ หรือเราจะต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งในเกมใหญ่ ท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรคงต้องรอไปดูกันในคืนวันอาทิตย์นี้แต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่นอนคือการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นมากกว่าแค่เกมฟุตบอลแต่เป็นการทดสอบจิตวิญญาณของนักกีฬาไทยในการสู้เพื่อเกียรติยศของชาติ คุณคิดว่าทีมไทยจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์อย่าลืมบอกเหตุผลที่คุณเชื่อมั่นในทีมของเราด้วย